กลับมาพบกันทุกวันพุธกับรายการกูรูทันโจร สัปดาห์นี้นะครับพบกับเรื่องราวสุดช็อกของโจรชั่วที่ยกระดับถึงขั้นใช้เบอร์ หนึ่งเก้าหนึ่ง โทรเข้ามาหลอกเหยื่อ มันจะเป็นยังไงไปติดตามกันในตอนนี้เลยครับ
คือเหตุการณ์เนี้ยมันเกิดขึ้นเมื่อ สามสี่ วันที่แล้วนะครับ ในช่วงบ่ายๆนะครับ ทีแรกเนี่ยมันเป็นเบอร์แปลกโทรมาก่อนนะครับ แล้วผมก็รับสายนะ คือเบอร์แปลกเนี่ยมันก็เราก็รับไปก่อน เพราะว่าบางทีเนี่ยแฟนผมเนี่ยเขาจะสั่งของมาลงที่บ้านไง กลัวว่าจะเป็นเบอร์ไรเดอร์อะไรทำนองนี้ก็ก็เลยรับไปก่อน แต่ทีนี้พอรับปุ๊บเนี่ยเขาก็ถามผมว่ารู้จักกับคนชื่อนี้นามสกุลนี้ไหม เราก็รู้สึกแปลกใจแล้วว่าอาจจะเป็นพวกมิจฉาชีพหรือเปล่าอะไรทำนองนี้เพราะเราก็ไม่ได้รู้จักกับคนที่เขาพูดมานะฮะ ผมก็ตอบเข้าไปว่าผมไม่รู้จักนะฮะ หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ถามผมอีกว่าเคยไปจังหวัดน่านไหมครับ อันเนี้ยผมมั่นใจเลยว่าเป็นมิจฉาชีพแน่ๆ เพราะว่าจังหวัดน่านเนี่ยถามว่าเคยไปก็เคยไปแต่ว่าก็ไม่ได้ไปนานแล้วอะไรทำนองเนี้ยนะฮะ ผมก็เลยพูดสวนกับเขาไปเลยว่าพี่พอเถอะพี่ แล้วผมก็วางสายเลย พอผมวางสายเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับเขาใช้เบอร์หนึ่งเก้าหนึ่งโทรมาครับ เบอร์หนึ่งเก้าหนึ่งที่ใช้สำหรับเอ่อไปร้องทุกข์นะฮะ พอใช้เบอร์หนึ่งเก้าหนึ่งโทรมา เราก็รับสาย เพราะถือว่าเป็นเบอร์ที่น่าเชื่อถือถูกไหมฮะ พอรับสายเสร็จปุ๊บ คนคนเดิมฮะเขาก็พูดกับผมว่าเฮ้ยคุณ คุณรีบวางสายทำไม ทำไมไม่ฟังให้จบก่อน มันเป็นเรื่องสำคัญนะครับคุณ ทีเนี้ยผมก็มองว่าเป็นมิจฉาชีพแน่ๆนะฮะ ด้วยสัญชาตญาณของเราเนี่ยมันบอกนะ และอีกอย่างเนี่ยจริงๆมิจฉาชีพก็โทรหาผมเยอะนะ แต่ว่าในครั้งนี้มันแปลกก็คือโทรมาเลย ผมวางสายเลยครับ พอวางสายปุ๊บเขาโทรมาอีกคราวนี้ผมไม่รับสาย แต่เพื่อความชัวร์เนี่ยผมก็โทรไปหาหนึ่งเก้าหนึ่งนะครับ เช็คก่อนว่าเขาโทรมาหาผมจริงไหม ปรากฏว่าเจ้าหน้าที่หนึ่งเก้าหนึ่งเขารับสาย และเขาก็บอกผมเลยครับว่าหนึ่งเก้าหนึ่งจะไม่โทรหาใครก่อน หนึ่งเก้าหนึ่งจะมีหน้าที่ในการรับสายเพื่อเอ่อรับเรื่องราวร้องทุกข์เท่านั้นนะครับ เขาจะไม่โทรหาใครก่อนเป็นอันขาดนะครับ เขาจะโทรหาคนอื่นเนี่ยก็คือว่าคนอื่นติดต่อหาเขาก่อน แล้วเขาก็จะติดต่อคนนั้นในภายหลังนะครับ แต่ว่าอยู่ๆเนี่ยเขาจะไม่ติดต่อหาใครก่อนเป็นอันขาดทำนองนี้ฮะ ซึ่งมันทำให้ผมเนี่ยรู้สึกกังวลนะฮะว่าตอนนี้มิจฉาชีพเนี่ยเขาสามารถที่จะใช้เบอร์หน่วยงานราชการที่น่าเชื่อถืออย่างหนึ่งเก้าหนึ่งเนี่ยโทรมาหาบุคคลทั่วไปได้แล้วหรือนะฮะ ซึ่งผมก็รู้สึกกังวลนะ เพราะว่ากลัวว่าเหตุการณ์แบบนี้มันจะเกิดขึ้นกับคนอื่น แล้วคนอื่นอาจจะหลงเชื่อก็ได้
ในเอ่ออย่างนี้โทรศัพท์พี่ได้ติดตั้งแอปตรวจสอบเบอร์แปลกด้วยไหมครับ
ใช่ครับ ติดตั้งครับ Who's Call แล้วก็อัปเดตตลอดนะครับ ซึ่งปกติเนี่ย Who's Call เนี่ยเขาจะแม่นมาก เขาจะบอกเลยครับว่าเบอร์เนี่ยโทรมาเนี่ยเป็นมิจฉาชีพนะ แต่ปรากฏว่า Who's Call เนี่ยสกรีนไม่ได้ครับรอบเนี้ยนะ สกรีนไม่ได้เลยนะฮะ แล้วก็เบอร์ที่ขึ้นโชว์มาเนี่ยเป็นหนึ่งเก้าหนึ่ง ซึ่งมันเป็นเบอร์ที่น่าเชื่อถือ เจ้าหน้าที่หนึ่งเก้าหนึ่งที่รับสายผมเขาบอกเลยว่าเนี่ยเป็นมิจฉาชีพแน่นอนครับ เพราะว่าหนึ่งเก้าหนึ่งจะไม่โทรหาใครก่อนเป็นอันขาดนะฮะ มันน่ากลัวมากขึ้นเรื่อยๆแล้วนะฮะ
แล้ว อย่างของของหนึ่งเก้าหนึ่งตัวจริงที่พี่โทรไปคุยกันทีหลังเนี่ยคือเขาเขาได้บอกด้วยไหมครับว่ามันมีเคสอย่างเงี้ยเกิดขึ้นเออรับแจ้งเข้ามาเหมือนกันนะว่ามีมิจฉาชีพใช้เบอร์หนึ่งเก้าหนึ่งโทรเข้ามา
อืม ก็ก็เขาก็ไม่ได้บอกนะว่าว่าเคยมีลักษณะอย่างนี้หรือเปล่าแต่เขาบอกเลยครับว่าเป็นมิจฉาชีพแน่นอน อืมนะฮะแล้วทีเนี้ยเขาก็พูดในเชิงแบบยอมรับนะว่าโอ้โหคือมิจฉาชีพทุกวันเนี้ยคือ <chuckles> ล้ำสมัยเหลือเกินสามารถที่จะสวมรอย เป็นหน่วยงานราชการอย่างหนึ่งเก้าหนึ่งโทรมาได้เนี่ย ผมก็คิดเหมือนกันนะครับว่าเขาอาจจะสวมรอยเป็นเป็นหน่วยงานราชการองค์กรอื่นน่ะโทรไปหาเหยื่อได้เหมือนกัน <chuckles> นะฮะก่อนหน้านี้ผมเคยผมเคยเจอลักษณะที่ว่าเอ่อมิจฉาชีพแอบอ้างว่าเป็นกรมที่ดินนะโทรมาหาผมผมก็เกือบจะหลงเชื่อแล้วนะครับแต่ทีนี้เอะใจ ก็เลยโทรไปเช็คกับกรมที่ดินปรากฏว่ากรมที่ดินก็บอกมาชัดเจนนะว่าเป็นมิจฉาชีพแน่ๆเพราะเขาก็จะไม่ติดต่อไปหาคนอื่นก่อนเหมือนกัน
ขอย้ำทุกครั้งนะครับว่าหน่วยงานราชการไม่มีวันโทรหาประชาชนก่อนเป็นอันขาดดังนั้นถ้ามีใครแอบอ้างให้มั่นใจได้เลยว่าเป็นมิจฉาชีพอย่างแน่นอนระวังกันด้วยนะครับเพราะพวกมันเหิมเกริมมากขึ้นอีกระดับหวังว่าตำรวจจะปราบปรามให้หมดสิ้นโดยเร็วแล้วกลับมาพบกันทุกวันพุธกับรายการกูรูทันโจรครับ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบ ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ